ก็ขอกราบที่ทุกคนอยู่ในคลิปด้วยนะครับ วันนี้กับผมในรายการ JakeINblack นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม R.E.P.O นะครับพี่ใช่หรือเปล่า
Final Fantasy 3
ใช่แล้วครับอยู่กับ R.E.P.O
Final Fantasy
มีคอดิวตี้นะไอสัตว์ <laughs> อะไร
ไม่ใช่โว้ย เฮ้ยอันนี้ พี่ขอเบิกเลย
โอเคได้
อันนี้พี่ขอเบิกเลย
เบิกไป ระเบิด
อันนี้ปืนยาสลบปืนยาสลบเอาไปยิงผี
อะไรอ่ะ
โอ้ย
ผมขอได้ไหม
เกินแล้ว
แม่นไหมล่ะ
ผมขอได้ไหม
โอ้โห
ขอ FPS เลยอะแบบตึงๆเลยอะ
อ่ะกดซื้อ
ถ้าไม่แม่นอย่างน้อยเก็บเงินคืนด้วยนะ
เออกดซื้อเลย
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
แป๊บนึงขอเช็คของก่อนมีของใครบ้าง
ไม่พี่ เอ้ยเอาเลือดให้ผมหน่อยดิผมเหลือ26อ่ะ
นี่เอามาแล้ว
ของพี่เหลือหนึ่ง
เอามาแล้ว
พี่สมควรได้อะ
เอามาแล้วเนี่ย
นั่นผมไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ของพี่ขอ10เอ้ยของพี่ขอ50นะ
เออของโอ้โห
ไม่ไหววะ
เอาปืนยาสลบให้ผมก็พอ
แล้วผมอะ ไอ้เหี้ยผม140ไอ้เหี้ย
เจ๊กเลือดเหลือเท่าไหร่
เหลือเรื่อง
เอ้าเหลือหนึ่งเท่ากัน
เอามึง
เออ
หายแล้วแป๊บนึงนะ
นั่นก็ใช้ไปสองคนเลยใช้ไปสองคนเลย
เออ
ผมเอาปืนยาสลบก็พอ
แต่ราคาเกินว่ะ
เฮ้ยนี่ไงก็เอาอันนี้ออกก็ซื้ออันใหญ่ไปเลย
อันใหญ่เนาะโอเค
50 คนละอัน
เออปืนใหญ่ไป
โอ้โหเกิน
เกิน
เอาชี
ว่ะ
ว่ะพี่
อันนี้เอานี้อันเอานี้ออกอะ
เฮ้ยนี่ของ เฮ้ยไหนล่ะอันไหนอ่ะ
ไอฮิวไอ
มันเอาไอ้นั่นออกไอ้ที่ฮิว
ฮีทเลือด
อ๋อ
มัน
เพิ่มเลือด
เออ
เพิ่มเลือด
ยูใช่ไหมไอ้เพิ่มเลือดเจ๊กใช่ไหม
โอเคอ่ะพี่นั้น
ของพี่มี2ชิ้นของยูมี1 2 ของเจ๊กมีเลือด1
อ่ะงั้นก็อันนี้ เออได้อยู่ได้อยู่
เลือด2โอเค
แล้วก็อันพอดีเลย อันนี้ต้องใช้
เออ3 บาทโอเค
โอเค
ไม่
พี่ขอ
ไอ้เลือดก็เก็บไปก็ได้จริงๆอ่ะไม่ต้องใช้ให้ผมเอาปืนยาสลบให้ผมก็พอ
พี่ อะ
อ่ะ
เลือดเองไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องใช้ก็ได้พี่
งั้นแต่ว่าของ
อ่างั้นก็กด
เพราะยังไงผมอ่ะมักจะโดนตลอดตลอด
<laughs>
เอาปืนยาสลบให้ผมก็พอ
แป๊บนึงนะของยูของเจ๊เป็นไงบ้างของเจ๊มี
ไอ้เหี้ยน่าสงสารว่ะ ของ มีระเบิดมีระเบิด
ระเบิด มีเลือด
อันเนี้ยอันนี้ผมก็ได้เนี่ยอันเนี้ยอัน
มีเลือด
อันนี้ของเองเนี่ย
เล็กเนี่ยอันเล็กเนี่ยเอายาเล็กให้ผมก็ได้นะ
เอออันเล็กเอออันเล็กก็ได้เนี่ยอันเล็กก็ได้
เอายาเล็กให้ผม
ไอพี่เอาเปลี่ยน
อันนี้ของเอง
เอาอันนี้ด้วยอ่ะโอเค
เดี๋ยวพี่
เช็คเอา
จำของตัวเองด้วยนะ
จำได้ผมจำได้อยู่ ระเบิดแล้วก็แฟดแล้วก็ยาฮิว
ผมเอาไว้วิ่งตอนทุกคนตายหมดแค่นั้นแหละ
พี่มี
ไปทุกคน
อาวุธผมอ่ะ
โอเครู้เรื่อง
เออดูเรื่องค่อยเก็บมึงอะ
ตายแต่เตล
เอาแล้วก็ระวังเรื่องหนึ่งนะอย่าลืมเก็บปืนถ้าสมมติว่าเพื่อนตายนะ หาปืนก่อนเลยอันดับแรกตบเพื่อนเอาไว้
โอเค
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเอาไว้ทีหลังได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะเก็บปืนให้กูไหมเนี่ย
ไม่ไงผมโดนเยอะสุดเพราะผมต้องไอ้นี่ไง
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเพราะมันน่าเสียดายมัน15 บาทนะ เฮ้ยใจเย็น
ปืนผมอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ปืน อยู่ไหนวะ
โอเค
ปืนเก็บไปยัง
ใครเก็บปืนมายังโอเค
เก็บไปแล้วพี่
โอเครู้เรื่องไปเริ่มนะ
ไป ลุยลุยลุย
อะไร
ผมต้องโดนก่อนคนแรกอยู่แล้วไง
เฮ้ยลืมดู energy อ๋อโอเค energy เต็ม
เต็มอยู่
ผมโดนก่อนอยู่คนแรกอยู่แล้วแหละสบายใจได้ทุกคน
วันแมน ไปคนไปปล้นบ้านกันเลเวล6
หมา โอ้โหไอ้สัส
ไอ้เหี้ยบ้านหลังนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยบ้านเฮียนี่
ไอ้สัตว์ โอ้
เหี้ยตั้งแต่เริ่มเกมเลยได้ไหม ไอ้เหี้ย
เหี้ย กูแล้วขนลุกเลยบ้านหลังนี้
ลืมไปแล้วกดยิงตรงไหนนะ
กด E กด E แต่อย่าเพิ่ง
คลิกกดอีเอ้ยอย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนะ
ไม่คลิกเมาส์ติดไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องคลิกอีเท่านั้น เล็งให้ดึงให้โดนนะ
เล็งแล้ว E เล็งแล้ว E
ไม่คลิกเมาส์ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
ต้องคลิกอี
อ๋อถ้าคลิกเมาส์จะทิ้ง
เออ
ปุ๊
เฮ้ย
เรียบร้อยหลับไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันยังเหลืออีกตัวยิง
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
โอ้ยเชี่ยรูปภาพโอ้โห
สองรอบ แพงเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แพง
รอกู
ไอ้เหี้ยทำไม
ไป
ข้างบนมันสูงจังวะเออเอา
สูงนะสูงนะระวังนะ
ยกขึ้นโอ้โหแป๊บนึงมันเอาไปไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ยกไปเลยยกไปเลยระวังรถอยู่นี่รถอยู่นี่ระวัง
โอเค
ยกไปนะยกไปเองเลยนะ
เออผมกำลังยกอยู่ใจเย็น เอ้ย
เอ้ยอย่าแทกดิอย่าแทกดิ
ไม่กระแทก
ดึงไปทางนู้นดึงไปทางนู้น
อ่ะ
เอาลงมาเลย
โอเคค่อยๆมานะค่อยๆมานะค่อยๆมา
เดี๋ยวพี่ไปหาของรอบๆ
ค่อยๆอยู่ค่อยๆอยู่
โอเค ตรงไหนดูอายุดูดิมองไม่เห็น
ถอยถอย ด้านซ้าย ซ้ายเฮ้ยขวามึงขวามึงขวามึง
ขวากูนะ อ่ะ
ขวามึงขวามึงขวามึง
มึงยกขึ้นหน่อยอยู่ กูสุดแล้ว
กูยกสุดแล้วมันติดบันได
ไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวตรงไหนต่อวะ
มันเป็นขาลงมันเป็นขาลงมันเป็นขาลงเดิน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 ไป
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เดินไปประตูขวาขวาเอ้ยถอยถอยเดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีก
อ่ะ
ขวา ขวา ขวาที่
ขวาไหน
ยินแต่ขวาซ้าย
ขวามึงอะ
ขวากูคันนี้มันต้องซ้ายใช่ไหมยังไง
นั่นซ้ายมึงไอ้เหี้ยซ้ายมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์มึงออกขวากูก็ขวาดิไอ้เหี้ย
มึงไม่เห็นจริงเหรอวะ
มึงเห็นมึงบอกว่าขวากูก็ขวาดิเหี้ยกูมองไม่เห็นมุมกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงเห็นประตูแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาเข้าอย่าเพิ่งเอาเข้าอย่าเพิ่งเอาเข้า
เอออยู่
เกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วเอาวางค่อยๆค่อยๆปล่อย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 
เอาไปพิงไว้เอาไปพิงไว้เอาไปพิงเอาไปพิงไว้เอาไป
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ยุบมึงปล่อยไว้
เอาวางไว้ก็ได้พี่วางไว้
นี่ปล่อยปล่อยปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อย
วาง ลงวางลง
รถมาแล้วมันจะทำ
นี่เออ
ปล่อยแล้ว
ไม่เป็นไรอะไร
Slender ตกใจ
อ๋อเพนเดอร์
โอ้นึกว่าอะไรพี่ก็ทำผมหลอนไป
เฉย
หลอนด้วย
อืม
ผมไม่ยิง Slender ถล่มแน่
เหี้ย มันอยู่ข้างหลังพอดี เฮ้ยอยู่พี่ว่าตรงนี้มีของ
อ๋อ ตรงไหน
มานี่ดิเองอะ
ตรงไหน
โอ้มา
ตัวเล็กดิ
อ่ะ
อ๋อจะเลื่อยขึ้นไปใช่ไหม
นี่เอาผมโยนเข้าไปตรงนี้ก่อนไหม
เอาเข้าไปโอเค
ถึงว่ะ
ถึ
มีไหม
ง
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรพี่หลอกผมปะเนี่ย
แล้วตรงนั้นน่ะแล้วตรงสูงๆอ่ะมีอะไรไหม แล้วที่จริงมาดูตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
โอ้ขึ้นได้ตรงเนี้ยเออ
ไอสัตว์แม่งกระทางขึ้นพี่
เฉย
โอ้ย
โอ้โหอุ้ยอะไรโอ้ย
ซ่อนเร็ว
อะไรวะ
อย่ามาใกล้กูมากเลย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ผมง้างปืนแล้ว ผมง้างปืนแล้ว
ไม่มันยิงไม่ได้อย่าเพิ่งยิงตอนนี้ต้องไปยิงใกล้ๆใกล้ๆหิวเราจะได้โยนมันได้
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไปนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะสับเสียงดิ ทำอะไร อะไรเงียบไป
ไปก่อนเลยกูจี้
อะไรเงียบไปดิ มันมีอะไรนอกจากขำวะ อายุ
มันลงไปบันไดแล้วมันลงไปบันได
โอเคโอเคโอเค อุ้ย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 
มันไปทางเข้าทางเดียวด้วยนะ
เออ อันนี้อะไรอันนี้หรือเปล่าวะ ห้องน้ำไม่มีอะไรนะไม่ต้องมา
เก็บของเก็บของ
หรือยิงแล้วลุมทืบแม่งเลยนะ
ก็ได้นะ
ไม่มาไหวพี่ไม่มีสแตมผมไม่มีไอ้นี่กำลัง
ผม
พี่มีกำลังหนึ่ง
มีกำลังหนึ่งวิมาแล้วอุ้ย
เฮ้ยไอ้ลูกซอง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย
เออเคลี้ยงแม่ง เฮ้ยมันล้ม
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันไม่ลงพี่มันไม่ลงมันไม่ลง
ไอ้เหี้ยมันว่าจะล้มไอ้เหี้ย เจ็ดแม่ โอ้โหกูตายแต่ต้นเกมเลย โอ้จบแล้วท่านผู้ชม ผมพาเองแหละโอ้โหนี่ไม่รู้ว่ามันจะล้ม พี่ระวังนะ มันยิงเลยว่ะ ระวังนะระวังนะ เฉย โอ้โหมันมาหมดเลยอะ เอาลงไงเล่นยากแล้ว อายุ แม่งต้องวิ่งกลับไปถึงนู่นนะ เอาละ ไอ้เหี้ย แอนดรอยข้างตายตั้งแต่ต้นเกม โอ้ยเหี้ยเลย พี่ระวังนะ ไอ้เหี้ยเป่าสังหารเลยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยติดบั๊กด้วยเลยอยู่อะ ไม่มีอะไรเหี้ยพี่กู แล้วทางไม่อย่างแคบไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์ เออนั่นแหละนั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆว่าแม่งล้มไอ้เหี้ยเอ้ย ตาลุงแม่งไม่ล้มไอ้เหี้ย มาเดียวรู้เรื่องเลยไอ้สัตว์ เอาละ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แม่งเอ้ยหยิบระเบิดออกมาโยนทิ้งเฉยเลย
เรียบร้อย
แม่ง โคตรเจ๋ง ว่าจะวางแถบดักประตูแล้วก็โยนแม่งลงไปล่างไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย ผมเห็นหัวมาแล้วไม่รอดแล้ว โอ้ยเหี้ย
แม่งแล้วกูดึงของไปสักไกลเลย
ไอ้เหี้ยเอาอยู่เอาแล้วมึงเอาแล้วเอาแล้วเหลือมึงคนเดียวนะอยู่
โอ้ย
กดดันอะ
ไม่เป็นไรเขาน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่
โอ้พี่เอาตัวรอดในแบบเนี้ย <laughs> คิดจะดีเหรอ
ข้างล่างเพื่อนข้างล่างไอ้น้อง
ข้างล่าง กล้าลงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
น่าจะเห็นแล้วว่าพวกเราตายอยู่ข้างล่าง
พยายามอยู่
แต่ปัญหาก็คือ เขาจะลงไปยังไง
ไม่ปัญหาไอ้ลงไม่ยากพี่แต่ปัญหาคือเราต้องรู้ว่าผีมันอยู่ตรงไหนบ้าง ที่ผมเกลียดแบบเนี้ยไม่ใช่หรอกนะที่โคตรเกลียดเลยคือแบบ
แม่งผี
ไม่แคบ
มองไม่เห็น
มันแคบโอ้โหดีไงเรียบร้อย ที่จริงก็ชุบเราที่จริงอายุสามารถชุบพวกเราได้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่แล้วคือเขาไม่เอารถเข็นเอง
เอาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วกูอายุ
สงสัยมาเอาพี่ก่อนวะเฮีย
เอาแล้วกูไอ้สัตว์ไม่เอากูจะ
ไม่เป็นไร
เอารถเข็นไปก็จบแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เขาไม่รู้ไงว่าพี่เข็นไปตรงนั้น
เกือบไปก่อนนะเฮ้ยโอ๊ย
เอ้า
เฮ้ยยังวะ
ชิบหายแล้วไม่ชุบ
ไม่ชุบอะ กำลังมันไหวหรือเปล่าวะคนเดียวอะ
ไม่ไหว
มันไม่มีกำลัง
เอ้ยแต่ลากได้นะถ้าสมมติว่าถ้าผีมันล้มอ่ะเขาลากได้เว้ย
ลากได้ลากได้
แต่ประเด็นหลักๆเลยตอนนี้ก็คือเขาอยู่คนเดียว
ใช่คนเดียว
อันนี้พี่จะพูดง่ายๆก็คือ
คนเดียว
ไอ้ strength เนี่ยพละกำลังอ่ะ
เออ
ถ้าหนึ่งเท่ากับถ้า strength หนึ่งเท่ากับ หุ่นหนึ่งตัวไป โอ้เหี้ยอะไรเนาะ
เอาเลยวะเนี่ย
กูรู้แล้วตัวเหี้ยเลย
โอเค
ผีล่องหน
เหี้ยผีล่องหนว่ะ
มันจะดึงเราไปอยู่ในที่แบบ ไม่รู้
มันจะเสียงตัวอยู่ไหนไอ้ยู เอาละกดดันชิบหายเลยตาเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เออ
อยู่นี่มาอยู่นี่
เหมือนมันจะเดิน
เชี่ยอายุมึงระวังนะ
โคตรหลอนนะ
หลอนจริง อายุไม่เห็น
แล้วเขาอยู่คนเดียวดูหน้า <laughs> โคตรเลิกลัก
เดึกลักอะเหมือนก็เหมือนผมไงพี่
เดอะแบก
เดอะแบกกูเริ่มแบบ
สู้ๆนะเดอะแบก
<laughs> เริ่มลักเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเลเวล6โคตรยากแล้วมาเจอไอ้เหี้ยนี่ด่านสุดนี่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ และอีกอย่างไอ้เหี้ยตาลุงอะดูว่าล้มไอ้เหี้ยลงไปชาร์จหน่อยไอ้สัตว์
โอ้โหแล้วเป็ด
เหี้ยเป็ด พองมาแล้ว
เอ้ยห้องน้ำเขาจำห้องน้ำได้ไหมวะ
ไม่น่าได้ มันไม่เคยลองไงพี่มันน่าจะไม่ได้หรอก
อ๋อเหรอไม่เคย
มันไม่เคยทำเหมือนพวกเราพี่ไอ้พวกเรามันทำมาหมดแล้วไอ้ฆ่าเป็ดอะไรเนี่ย
ลอง
<laughs> เป็ดปักกิ่งไอ้เหี้ย
เอาเป็ดไปจุ่ม แม่ง
เอาเป็ดไปย่างอะ
ขวามือ พ่อหนุ่ม
เฮ้ย
อ้าวก
ไอ้เหี้ยเสียเข้าไอ้เหี้ย
ำเลย
ไอ้เหี้ยอยู
ไป่เก็บที่นอนไปอาบน้ำเลย
ไอ้ยูเรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค
อุ๊ย
หยุดบันทึกแป๊บนึง รอเข้ามา เอาเข้ามาแล้ว
ผมไม่อยู่บันทึกหรอกผมอัดยาวเลย ค่อยไปตัดอีกทีตอนที่ว่าจะช็อตเด็ด
ขวามือรถรถอยู่ขวามือถูกต้องแล้วพ่อหนุ่ม
นั่นแหละ นั่นแหละพ่อหนุ่ม
เหี้ยแล้วไงเสียงห่าเลยนะ
มาแล้วหลังมึงนะยู
ติดรถติด
ไอ้เหี้ย
เข็นรถติด
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วไอ้เหี้ย เอาละเอาละค่อยๆไปนะยูอย่ารีบนะ
เอ้าไอ้ผีหัวใหญ่กับไอ้ลุงไปไหนวะไอ้เหี้ยเราเจอแม่ง3ตัวติดเมื่อกี้
เหี้ยเจอ3ตัวเลยเมื่อกี้อย่างเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์โผล่มา3ตัวพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยหัวใหญ่ไม่พอไอ้เหี้ยตาลุงอีกโอ้โหกูโดน2อย่างเลยเหี้ย แม่งตาลุงอย่างแม่นน่ะผมกระโดดมาแม่งยิงแม่นที่หมายอ่ะ เฮ้ยเอาละอายุเข้าแล้ว
ปึ๊บเอาของเข้า
โอเค
เฮ้ยแต่เขาละกำลังเขาน่าจะลากอันนี้เข้าได้
ได้อยู่ได้อยู่คนเดียวน่าจะไหวขาดอีกประมาณ 10,000อ่ะอันนี้ก็ได้แล้ว
ประเด็นคือ ไม่ขาดอันนี้มัน 17,000เลยไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่หมื่นโอ้20,000อ่ะ โอเคพี่เตรียมตัวเกิด
เอาเข้าดีเอาเข้าดี เฮ้ยระวังโดนหนีบไอ้เพื่อนไอ้น้อง
ระวังโดนนิบอายุมึงอยู่ห่างหน่อย
ระวังโดนหนีบ
ผีเพิ่งมาตอนนี้นะไอ้เหี้ย
มาตายหมู่เหมือนเดิม
เออตายหมูแน่ไอ้เหี้ยเอาเกิดกันเลย
โอเค อย่า
เกิดแล้ว
ถือเงินมาทุบกันอย่าถือเงินมาทุบกัน
เอออย่า
ลบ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 
โอเค โอเค
โอเคผู้ช่วยเราน่าจะ <laughs> ไปบ้างแล้วตอนนี้ไปแล้ว
เออไม่ว่างแล้วยืนนิ่งเลยไอ้เหี้ย
เอาล่ะเดี๋ยวเราสองคน
เออ
ทำภารกิจต่อ โอ้โห แล้วเลือดคนละหนึ่ง
ภารกิจ ไอ้สัตว์
โอ้ยไม่ว่ายังไงก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าตอนนี้เลือดเหลือหนึ่งเท่ากัน
ใช่ไม่มีประโยชน์ พี่ระวังนะโผล่ไปแม่งเจอจ้าเอ๋นี่เหี้ยเลยนะ
อย่าทุบกันนะ
ไม่ทุบไม่ทุบแต่จ้าเอ๋ดิ
เอาไงดีเราจะเอาเงินไปวางไว้ตรงมุมนั้นไหมส่องหน่อยส่องหน่อยมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
กูเป็นคน
ลงมาแล้วนะ
เดียวที่รอดเหลือแบบนี้
พี่ไม่มี
เฮ้ยหลังมาอย่าเพิ่งย้ายรถ
อุ้ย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 พี่ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาเงินไป
เฮ้ยเอาเงินเหรอ
เอาเงินไป
อุ้ย อุ้ย เชี่ย อุ้ย
มีคนปาโดนปาหัวแตกเลยว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชาร์จให้พ่อด้วย
เอา
ยู
ชาร์จให้พ่อ
ยูยูยู
ก็ชาร์จให้พ่อไง
อุ้ยอุ้ย ล้มล้มมึงอ่ะอุ้ย เชี่ย
ไปวิ่งไป
เชี่ย ไม่โดนไม่โดน อยู่ไหนตอนเนี้ย
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว มันลงไปทางมึงนะ ไอ้แจ็คมันลงไปทางมึงนะมึง
ไม่ล้มไอ้สัตว์ แม่งล้มแล้วแม่งลุกมาตก
ไอ้ที่ตายเขาน่ะ พยายามพยายามอยู่
เฮีย เสร็จกูไอ้เหี้ยตาลุงโง่ไอ้เหี้ยเรียบร้อยโยตายแล้ว
ไปไปไป ไอ้เหี้ยคนมีแต่ไม่ได้เยอะว่ะ
ได้ดีเหี้ย กูรอดักเล่นอยู่มันล้มไงกูเห็นจังหวะอยู่
เฮ้ย
ทางไหนดีวะ กูอยู่
มันมีตัวล่องหนอีกนะ
มึงต้องรับแทงกูอ่ะกูยี่เดียวกูก็ตายแล้วเนี่ย นิดเดียวจริงๆนะ
ได้
อายุแบ่งเลยกู10
กูเล่นแล้วให้
เลือดเลยกู10%
ได้อ่ะ
อ่ะ
ฮานาฮาฮา
เอามา
กดหน่อยนะ
กดคลิกซ้ายค้างที่ข้างหลัง โอเคพอ ยังพอจะรับอะไรได้บ้างอยู่แต่คงไม่เยอะมากหรอก
เหี้ยข้างบนเหรอวะ
ขี้ข้างบนว่ะสูงมาก อยู่ถือปืนไว้นะ
ชักปืนรอละ
มึงถือปืนไว้นะ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้มุมอับมุมอับมุมอับ
อุ้ยอุ้ย เจอเพลง2000 2006หรือเปล่าวะ
โถส้วมทองคำมีอะไรบ้างไม่มีเลย
ไม่มีเฮียหรอกข้างล่างดิ มึงจะเกิดทำไมวะมันไม่มีอะไรเลยนะ
เผื่อระเบิดแล้วมันมีของดีให้
อายุ2006อ่ะมันจำเป็นมากตอนเนี้ย
ตรงนี้มีห้องตรงนี้มีห้อง
นะแป๊บนะ อุ้ยเฮีย อะไร
อะไรอะทีวี
ทีวีเหรอ
6x6
โอเคเอามาเอามา เอามาเอามากูล้างให้ เราบอกนะจะโดนกูนะไอ้เหี้ย สะกิดนิดเดียวกูก็ตายแล้วเนี่ย ค่อยนะอุ้ย อุ้ยเกือบตาย เอ้า เฮ้ย ตายแม่งไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตายแม่งเลยเหี้ย
ตายแม่งไอ้สัตว์ยากเกินไอ้เหี้ย
กดดัน กดดันไม่พอเจอด่านสเตนอีก
ไอ้เหี้ย แม่งทางเดินแม่งใหม่หมดเลยกูไม่ เหี้ย
แล้วทางเดินแม่งแบบว่า
ไอพี่ของดีผมอยู่ไหน ของดีอยู่ไหน
คุณคอนกูคุณคอนกูอ้าวไม่คุณคอนกูแล้ว
เหี้ย
เจอเพื่อนไหมเจอเพื่อนไหมเจอเพื่อนไหม
เอ้ย
เจอเพื่อนไหม
เออ
เจอเพื่อนไหม
เออ
เออดีไปดีไปดีไปเจ๊เออดีไปอยู่ดีไป
เออ ไอพี่มา เอา ไอพี่
กูจะดีดเตะมึง
ไป
เตะมึงเตะมึงเตะมึง
ไปมา
เฮ้ยมันจะลุกขึ้น
ไม่มีหายอะไรคลิปนี้
เฮ้ยอ้าวเหี้ย
เอาเรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะมา เฮ้ยจะหลบได้
ไอ้เหี้ย
หวดไหม
เรียบร้อยไอ้ยู เรียบร้อย เรียบร้อย
เอ้าพี่โดน damage ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่
โดนแล้ว
มันมึงอะปิว
โดนมันเป็น damage แทงมันโดนลดเดือดแต่ว่าอันนั้นแบบเป็นปิว